สวัสดีครับทุกๆคน ขอบคุณพระเจ้าสำหรับทุกคนที่เข้ามาฟังพระวจนะของพระองค์ใน Facebook ของคริสตจักร Antioch Baptist ในเช้าวันนี้ ผมหวังว่าเราทุกคนมีความสุขในช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมา เรามีโอกาสที่จะพักผ่อน มีโอกาสที่จะเยี่ยมญาติพี่น้องของเรา และผมหวังว่าเราทุกคนมีโอกาสที่จะใช้เวลากับพระองค์ในทางพิเศษ ผมขอบคุณพระเจ้าที่เราสามารถใช้เทคโนโลยีที่จะสอนพระวจนะของพระองค์ได้ แต่ผมรู้สึกเสียดายที่เราต้องทำอย่างนี้อีกครั้งหนึ่ง เพราะการฟังคำเทศนาออนไลน์ก็ดี แต่ไม่ดีเท่ากับการมารวมตัวกันที่โบสถ์ เพราะการฟังคำเทศนาไม่ใช่สิ่งเดียวที่เราทำเมื่อเรามารวมตัวกันที่โบสถ์ เมื่อเราไปที่โบสถ์เรามีโอกาสที่จะเสริมสร้างกันและกัน มีโอกาสที่จะหนุนใจกันและกันท้าทายกันและกัน และสร้างความสัมพันธ์ระหว่างกันและกัน การมารวมตัวกันเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมาก และผมหวังว่าอีกไม่นานเราจะสามารถทำอย่างนั้นอีกด้วย ในช่วงที่ผ่านมาผมพิจารณาและอธิษฐาน ถามพระเจ้าว่าในอาทิตย์นี้พระองค์อยากให้ผมเทศนาเกี่ยวกับเรื่องอะไร ครั้งต่อไปผมจะเทศนาจากพระธรรมยอห์นเหมือนเดิม แต่ในช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างนี้ ผมอยากจะเทศนาในเรื่องที่ไม่ได้ตามตารางของเรา และเมื่อพิจารณาอธิษฐานผมรู้สึกว่าพระเจ้าอยากให้ผมเทศนาเกี่ยวกับเรื่องสติปัญญา เพราะว่าเราอยู่ในช่วงเวลาที่เราต้องมีสติปัญญา เราอยู่ในช่วงเวลาที่มี fake news เยอะ ที่มีคนที่ส่งข่าวที่ไม่ใช่ความจริง โดยการหวังว่าข่าวนั้นจะทำให้มีการเข้าใจผิดกัน จะทำให้คนกลัวกระวนกระวาย ก่อให้เกิดการสับสนในชีวิตของคนที่อ่านข่าวนั้น ดังนั้นเราจำเป็นที่จะต้องมีสติปัญญา เราเพิ่งเข้าโควิดใหม่ และในช่วงเวลานี้เราต้องมีสติปัญญาในการปฏิบัติในชีวิตประจำวันของเรา เราต้องมีสติปัญญาในการตัดสินใจ การเลือกของเราในแต่ละวันด้วย แต่มากยิ่งกว่านั้นเราอยู่ในช่วงเวลาที่วุ่นวาย มีทฤษฎีหลายๆอย่างที่เข้ามาเราต้องมีสติปัญญาที่จะรู้ว่าอะไรเป็นความจริง ดังนั้นวันนี้ผมอยากจะแบ่งปันเกี่ยวกับความจำเป็นของสติปัญญา และเราจะทำอย่างนั้นโดยการอ่านจากพระธรรมยากอบ วันนี้เราจะอ่านจากยากอบบทที่หนึ่ง ข้อห้าถึงข้อที่แปด ยากอบบทที่หนึ่งข้อห้าถึงข้อที่แปดเขียนว่า แต่ถ้าใครในพวกท่านขาดสติปัญญา ให้คนนั้นทูลขอจากพระเจ้าผู้ประทานให้กับทุกคนด้วยพระทัยกว้างขวาง และไม่ทรงตำหนิ แล้วเขาก็ได้รับตามที่ทูลขอ แต่จงขอด้วยความเชื่อและไม่สงสัย เพราะว่าคนที่สงสัยนั้นเป็นเหมือนคลื่นในทะเลที่ถูกลมพัดซัดไปมา คนคนนั้นจงอย่าคิดเลยว่าจะได้รับสิ่งใดจากองค์พระผู้เป็นเจ้า เขาเป็นคนสองจิตสองใจไม่มั่นคงในบรรดาทางของตน ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าเราขอบพระคุณพระองค์ ที่เรามีโอกาสที่จะฟังพระวจนะของพระองค์ออนไลน์ แต่เราขอให้พระองค์จัดการกับสถานการณ์โควิดที่เกิดขึ้นในประเทศไทย และช่วยให้เราสามารถมารวมตัวกันใหม่เร็วๆนี้ ในช่วงที่มีโควิดที่กระจายทั่วไป ขอให้พระองค์ช่วยให้เรามองสถานการณ์นี้ไม่ใช่ในแง่ลบเสมอ แต่เห็นว่าเป็นโอกาสพิเศษที่เราสามารถใช้เวลากับพระองค์ได้ เพราะเราไปเที่ยวที่ไหนไม่ได้ ดังนั้นเรามีเวลาใช้กับพระองค์มากยิ่งขึ้นด้วย ดังนั้นในช่วงนี้ขอให้พระองค์ช่วยเราทุกคนให้เติบโตขึ้นในทางของพระองค์ ประทานสติปัญญากับเราทุกคน และขอให้พระองค์ประทานสติปัญญากับข้าพระองค์ในเช้าวันนี้ด้วย ขอให้พระเจ้านำข้าพระองค์และใช้คำพูดของข้าพระองค์เพื่อที่จะเป็นประโยชน์กับผู้ฟังทุกคน เราอธิษฐานฝากไว้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน วันนี้ผมอยากให้เราพิจารณาเกี่ยวกับความจำเป็นของสติปัญญา เมื่อเราพิจารณาเกี่ยวกับสติปัญญาเราต้องเริ่มต้นด้วยการเข้าใจความหมายของคำนี้ ดังนั้นวันนี้เราจะเริ่มต้นด้วยการดูถึงความหมายของสติปัญญา และถ้าหากว่าเรากลับไปดูในข้อห้า ข้อห้าเริ่มต้นด้วยการเขียนว่า แต่ถ้าใครในพวกท่านขาดสติปัญญา ดังนั้นถ้าหากว่าเราขาดสติปัญญา เราจำเป็นที่จะต้องทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง แต่สติปัญญาคืออะไร ในปัจจุบันนี้มีหลายหลายคนที่เข้าใจผิดเกี่ยวกับเรื่องสติปัญญา หลายหลายคนคิดว่าสติปัญญาคือความรู้ คนอื่นอาจจะคิดว่าความ คิดว่าสติปัญญาคือการมี ไอ คิว สูง บางคนบอกว่าสติปัญญาคือความรู้สึกนึกคิดทั่วไป แต่สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่สติปัญญา ในช่วงที่ผมเตรียมคำเทศนา ผมเจอสามคนที่จำกัดความของคำว่าสติปัญญา และผมอยากจะใช้ทั้งสามประโยคนี้เพื่อที่จะจำกัดความของคำนี้ คนหนึ่งเขียนว่าสติปัญญาหมายถึงการนำความรู้ไปใช้ ดังนั้นเราเห็นว่าสติปัญญายิ่งกว่าความรู้ เราอาจจะมีความรู้แต่ใช้ความรู้นั้นไม่ถูก หรือไม่ได้ใช้ความรู้ที่เรามีก็ได้ แต่สติปัญญาคือการใช้ความรู้ที่เรามี อีกคนหนึ่งเขียนว่าสติปัญญาคือสิ่งที่มีคุณภาพที่จำเป็นต้องนำไปใช้ในชีวิตอย่างถูกต้อง ดังนั้นเราเห็นว่าสติปัญญาไม่ใช่เพียงแค่การนำความรู้ไปใช้ แต่ว่าเราต้องนำไปใช้ในทางที่ถูกต้อง อีกคนหนึ่งเขียนว่าสติปัญญาคือการแยกแยะความผิดของ ความผิดชอบชั่วดีที่สามารถนำให้ชีวิตของผู้เชื่อก้าวข้ามผ่านการทดลองต่างๆด้วยการตัดสินใจและการกระทำที่สอดคล้องกับน้ำพระทัยของพระเจ้า ดังนั้นเราเห็นว่าสติปัญญาเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ ในช่วงเวลาที่เราโดนการทดลองและเราต้องพิจารณาว่าเราควรดำเนินชีวิตไปทางไหน สติปัญญา ที่แท้จริงเป็นสติปัญญาที่นำให้เราไปตามทางของพระองค์ เราไม่ได้ไปในทางอื่นๆแต่ว่าเราต้องการที่จะไปตามทางของพระเจ้า เราอยู่ในช่วงเวลาที่คนรู้สึกว่าสติปัญญาก็ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ แต่ถ้าหากว่าเราพิจารณาเกี่ยวกับกษัตริย์โซโลมอน เราเห็นว่าในขณะที่กษัตริย์โซโลมอนเริ่มเป็นกษัตริย์ พระเจ้ามาหากษัตริย์โซโลมอนและถามกษัตริย์โซโลมอนว่า โซโลมอนอยากได้อะไรบ้าง กษัตริย์โซโลมอนสามารถขออะไรก็ได้ตามใจของท่าน แต่ในที่สุดเราเห็นว่ากษัตริย์โซโลมอนขอสติปัญญาที่มาจากพระเจ้า เพราะว่ากษัตริย์โซโลมอนเข้าใจว่าถ้าหากว่าท่านจะเป็นกษัตริย์ที่ดี เขาจะต้องมีสติปัญญาในการครอบครองชนชาติอิสราเอล สติปัญญา เป็นสิ่งที่มีคุณค่าจริงๆ ในพระธรรมโยบ โยบเขียนว่าค่าของปัญญาสูงกว่าทับทิม ทับทิมเป็นพลอยที่สวยงาม เป็นพลอยที่มีราคาสูง ถ้าหากว่าเราสำรวจประวัติศาสตร์ เรามักจะเห็นว่าบางครั้งมีคนที่สงครามหรือสู้รบเกี่ยวกับ ทับทิม ในปัจจุบันนี้มีหลายหลายคนที่ทำงานหนักเพื่อที่จะซื้อได้ หรือว่าเสียสละหลายสิ่งหลายอย่างเพื่อที่จะได้ทับทิม แต่ถ้าหากว่าเราเห็นว่าทับทิมมีคุณค่าถึงขนาดนั้น โยบบอกเราว่าสติปัญญามีคุณค่ามากกว่านั้นอีก ดังนั้นเราจำเป็นที่จะต้องทำงานหนักเพื่อที่จะได้สติปัญญา เราจำเป็นที่จะต้องเสียสละเพื่อที่จะได้สติปัญญา เพราะว่าสติปัญญาเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อชีวิตของเรา เราได้พิจารณาเกี่ยวกับความหมายของสติปัญญา และหลังจากนั้นผมอยากให้เราพิจารณาเกี่ยวกับ ที่มาของสติปัญญา และสิ่งแรกที่เราเห็นเกี่ยวกับที่มาของสติปัญญาคือ พระเจ้าเป็นที่มาของสติปัญญา ข้อห้าเขียนต่อว่า ให้คนนั้นทูลขอจากพระเจ้าผู้ประทานให้กับทุกคน แล้วเขาก็จะได้รับตามที่ทูลขอ ในข้อพระคัมภีร์ข้อนี้เราเห็นว่าถ้าหากว่าเราขาดสติปัญญา เราต้องขอ แต่ว่าเราไม่ได้ขอจากใครก็ตาม ข้อพระคัมภีร์ข้อนี้บอกเราว่าเราต้องขอจากพระเจ้า ในปัจจุบันนี้หลายหลายคนคิดว่าสติปัญญามาจากรัฐบาล คนอื่นคิดว่าสติปัญญามาจากการศึกษาสูง คนอื่นอาจจะคิดว่าสติปัญญามาจากกระแสสังคมหรือเสียงส่วนใหญ่ของคนที่อยู่รอบๆเรา แต่มันไม่ใช่สิ่งที่พระคัมภีร์เขียนไว้ พระคัมภีร์บอกเราว่าที่มาของสติปัญญาที่แท้จริงคือพระเจ้า ถ้าหากว่าเราดูข้อพระคัมภีร์ข้ออื่น พระคัมภีร์ก็เน้นย้ำอย่างนี้ ในสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดข้อสิบพระคัมภีร์เขียนว่าความยำเกรงพระยาเวห์เป็นที่เริ่มต้นของสติปัญญา บรรดาผู้ที่ปฏิบัติตามก็ได้ความเข้าใจดี การสรรเสริญพระองค์ดำรงอยู่เป็นนิจ ผู้เขียนของพระธรรมสดุดีบทนี้ เขียนว่าพระเจ้าเป็นจุดเริ่มต้นของสติปัญญา ในสุภาษิตบทที่เก้า ข้อสิบ ผู้เขียนเขียนว่าความยำเกรงพระยาเวห์เป็นที่เริ่มต้นของปัญญาและการรู้จักองค์บริสุทธิ์เป็นความรอบรู้ ดังนั้นกษัตริย์โซโลมอนซึ่งเป็นผู้เขียนของสุภาษิตข้อนี้บอกเราว่า จุดเริ่มต้นของสติปัญญาคือพระเจ้า ดังนั้นถ้าหากว่าเราอยากจะมีสติปัญญาเราต้องแสวงหาพระองค์หรือว่าเราต้องทูลขอจากพระเจ้า ก่อนที่เราจะทูลขอ เราต้องถ่อมตัวลง ยอมรับว่าเราขาดสติปัญญา ปัญหาของเราหลายหลายคนในปัจจุบันนี้คือเรามีความหยิ่งยโสมากเกินกว่าที่จำเป็น แต่เรารู้สึกว่าเราฉลาดพอ เรามีสติปัญญามากพอ ดังนั้นเราไม่จำเป็นที่จะต้องทูลขอจากพระเจ้า แต่พระคัมภีร์บอกเราว่า บ่อยครั้งเราจะขาด และเมื่อเราขาดเราต้องยอมรับว่าเราขาดอยู่ และเมื่อเราขาดอยู่เราต้องถ่อมตัวลงเพื่อที่จะขอความช่วยเหลือจากพระเจ้าและขอให้พระเจ้าประทานสติปัญญาให้กับเราในสถานการณ์ที่เราเผชิญอยู่ สติปัญญาที่มาจากพระเจ้า เป็นสิ่งที่มีคุณค่าจริงๆ ถ้าหากว่าเราอ่านต่อในพระธรรมยากอบ ยากอบอธิบายเกี่ยวกับลักษณะของสติปัญญาที่มาจากพระเจ้า ยากอบบทที่สามข้อสิบเจ็ดเขียนว่าแต่ปัญญาจากเบื้องบนนั้นบริสุทธิ์เป็นประการแรกแล้วจึงเป็นความสงบสุขการผ่อนหนักผ่อนเบา การยอมรับฟังการเต็มเปี่ยมด้วยความเมตตาและผลดีต่างๆไม่มีการลำเอียงไม่มีการหน้าซื่อใจคด เมื่อเราพิจารณาเกี่ยวกับลักษณะของสติปัญญาที่มาจากเบื้องบนหรือสติปัญญาที่มาจากพระเจ้า เราเห็นว่าสติปัญญานั้นเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมจริงๆเราเห็นว่ามันบริสุทธิ์เราเห็นว่ามันดีต่อเราและดีต่อคนอื่นๆที่อยู่รอบๆเรา สติปัญญาที่มาจากพระเจ้า เห็นแก่พระเจ้าเป็นอันดับแรก และเห็นแก่คนอื่นมากเกินกว่าที่เห็นแก่ตัวเราเอง มันแสดงให้เราเห็นว่าเราจำเป็นต้องมีสติปัญญา ในช่วงเวลานี้ เราเห็นว่าพระเจ้าเป็นที่มาของสติปัญญา และอีกอย่างหนึ่งที่เราเห็นเกี่ยวกับที่มาของสติปัญญาคือลักษณะของที่มาของสติปัญญา และสิ่งแรกที่เราเห็นเกี่ยวกับลักษณะของที่มาของสติปัญญาคือพระเจ้าประทานด้วยใจกว้าง ข้อห้าเขียนด้วยว่าด้วยพระทัยกว้างขวาง เมื่อเราทูลขอจากพระเจ้า เราเห็นว่าพระเจ้าไม่ใช่ผู้ที่ขี้เหนียวและไม่อยากจะประทานสติปัญญากับเรา ข้อพระคัมภีร์ข้อนี้บอกเราว่าพระเจ้าประทานด้วยใจกว้าง พระเจ้า ไม่ได้ดูถูกเรา และรู้สึกว่าเหตุผลที่เราต้องทูลขอก็คือเราตัดสินใจผิดในอดีต แต่เราต้องรับผิดชอบกับ ผลกระทบของการตัดสินใจของเราในอดีต พระเจ้าไม่ได้ลังเลใจที่จะประทานสติปัญญา พระเจ้าไม่ได้สงสัยว่าควรให้หรือไม่ พระเจ้าไม่ได้เพียงแค่ให้เพียงพอ แต่เราเห็นว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่ประทานสติปัญญาด้วยใจกว้างพระเจ้าประทานสติปัญญาให้มากพอมากเกินกว่าที่จำเป็นต้องใช้ในกรณีที่เราเผชิญอยู่ เราเห็นว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่ใจดีจริงๆแต่เป็นผู้ที่ปรารถนาที่จะประทานสติปัญญากับเรา ในความเป็นจริงวลีที่เขียนว่าด้วยพระทัยกว้างขวางสามารถแปลได้ว่าให้เขาทูลขอพระเจ้าผู้ที่ทรงประทานให้อย่างต่อเนื่อง พระเจ้าจะไม่รู้สึกรำคาญที่เราขอไหมพระเจ้าจะไม่รู้สึกรำคาญที่เราขอกี่รอบแต่พระเจ้าพร้อมที่จะประทานอย่างกว้างขวางเมื่อไรก็ตามที่เราทูลขอจากพระองค์ เราเห็นว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่มีใจกว้าง และเราเห็นด้วยว่าพระเจ้าประทานด้วยความยุติธรรม ข้อห้าบอกเราด้วยว่าและไม่ทรงตำหนิ เมื่อกี้เราเห็นว่า พระเจ้าประทานกับทุกคน และพระเจ้าไม่ได้ตำหนิ พระเจ้าไม่ได้ลำเอียง พระเจ้าไม่ได้ประทานสติปัญญากับคนที่เข้มแข็งทางฝ่ายจิตวิญญาณเท่านั้น แต่ใครก็ตามที่ทูลขอจากพระเจ้า พระเจ้าก็พร้อมที่จะประทานกับคนคนนั้น ไม่ว่าเราทำอะไรผิดในอดีต ไม่ว่าเราห่างไกลจากพระเจ้าไกลแค่ไหน ไม่ว่าเราสะดุดป่วยแค่ไหน ไม่ว่าชีวิตของเราวุ่นวายมากแค่ไหนก็ตาม พระเจ้า ไม่ได้ตำหนิ ไม่ได้ลำเอียง ไม่ได้ดูถูกเรา พระเจ้าพร้อมที่จะประทานสติปัญญากับเราทุกคน และประทานด้วยใจกว้าง เพราะว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่น่าอัศจรรย์อย่างนี้ มันนำให้เราเข้าสู่หัวข้อสุดท้ายของวันนี้ นั่นก็คือ ภาพประกอบของสติปัญญา และสิ่งแรกที่เราเห็นเกี่ยวกับภาพประกอบของสติปัญญาคือ เราต้องทูลขอด้วยความเชื่อ ข้อหกเริ่มต้นด้วยการเขียนว่าแต่จงขอด้วยความเชื่อ ในข้อพระคัมภีร์ข้อนี้เราเห็นว่าเราต้องมีความเชื่อเมื่อเราทูลขอ มันไม่ได้หมายความว่าเราต้องเป็นผู้เชื่อ แต่มันหมายความว่าเราต้องมีความเชื่อในพระลักษณะของพระองค์ เราต้องมีความเชื่อมั่นในผู้ที่พระองค์ทรงเป็น เราต้องเชื่อว่าพระองค์เป็นผู้ที่มีใจกว้าง เราต้องเชื่อว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่มีฤทธานุภาพมากพอที่จะประทานแก่เราได้ เราต้องเชื่อว่าพระองค์เป็นผู้ที่มีสติปัญญามากพอที่จะประทานสติปัญญากับเราได้ เราต้องเชื่อด้วยว่าพระองค์ปรารถนาที่จะประทาน พระเจ้ารักเราและอยากให้เราเข้าสู่ ทางของพระองค์ เราเราต้องเชื่อด้วยว่าพระองค์ ไม่เคยลำเอียงไม่เคยดูถูกเราด้วย เมื่อเราเข้าใจว่าพระองค์เป็นใคร มันทำให้เราทูลขอด้วยความเชื่อมีความมั่นใจว่าพระองค์จะตอบการทูลขอของเรา แต่ปัญหาของเราก็คือบางครั้ง เราเข้าใจพระองค์ผิด และเราเชื่อในพระลักษณะที่ไม่ใช่พระลักษณะที่แท้จริงของพระเจ้า บางครั้งเรามองพระเจ้าเหมือนกับว่าพระองค์เป็นพระเจ้าที่ขี้เหนียว เป็นผู้ที่โมโหง่าย พระเจ้าเป็นผู้โหดร้าย เรามองพระเจ้าเหมือนกับว่าพระองค์ไม่ค่อยรักเรา พระองค์เบื่อเรา พระองค์รู้สึกรำคาญเกี่ยวกับการทูลขอของเรา และเมื่อเรามีความเชื่อผิดเกี่ยวกับพระลักษณะของพระเจ้า มันทำให้เรามีปัญหาในการทูลขอ ด้วยความเชื่อ เราต้องจำไว้ว่าว่าเราต้องจำไว้ว่าพระองค์เป็นใคร พระองค์รักเรามากแค่ไหน และปรารถนาที่จะประทานสติปัญญากับเรามากแค่ไหนด้วย เราเห็นว่าเราต้องทูลขอด้วยความเชื่อ และเราเห็นด้วยว่าเราต้องทูลขอโดยไม่มีการสงสัย ข้อหกกับข้อเจ็ดเขียนว่าและไม่สงสัย เพราะว่าคนที่สงสัยนั้นเป็นเหมือนคลื่นในทะเลที่ถูกถูกลมพัดซัดไปมา คนคนนั้นจงอย่าคิดเลยว่าจะได้รับสิ่งใดๆจากองค์พระผู้เป็นเจ้า ในข้อพระคัมภีร์ข้อนี้เราเห็นว่าเราต้องทูลขอด้วยความเชื่อ และในทางตรงกันข้ามเราไม่ควรมีการสงสัย เราไม่ควรสงสัยเกี่ยวกับพระลักษณะของพระองค์ เราควรเชื่อว่าพระองค์ ยินดีที่จะประทาน ในข้อพระคัมภีร์ข้อนี้เราเห็นว่าเรามีแนวโน้มที่จะสงสัยว่าพระองค์จะประทานกับเราหรือไม่ และเมื่อเราสงสัยการสงสัยทำลายความเชื่อของเรา เพราะบางครั้งเราทูลขอ โดยการสงสัย แต่ในที่สุดเมื่อพระเจ้าประทานสติปัญญากับเรา เราอาจคิดว่ามันเกิดขึ้นด้วยบังเอิญ มันเกิดขึ้นตามธรรมชาติ หรือว่าเราเป็นคนที่ฉลาดพอที่จะเลือกในทางที่ถูกต้อง เรามองข้ามว่าสติปัญญาที่เราใช้เป็นสติปัญญาที่มาจากพระเจ้า การสงสัย เป็นสิ่งที่เราต้องระวัง บางครั้งการสงสัยเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ เพราะว่าการสงสัยอาจทำให้เราสงสัยเกี่ยวกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ในการสงสัยนั้นทำให้เราปรารถนาที่จะเรียนรู้มากยิ่งขึ้นแสวงหาพระเจ้ามากยิ่งขึ้น หาคำตอบจากพระวจนะของพระองค์มากยิ่งขึ้น เราต้องเข้าใจว่าพระเจ้าไม่กลัว การสงสัยของเรา เพราะว่าพระเจ้าเป็นคำตอบของคำถามทุกอย่างที่เรามีในชีวิตของเรา ไม่ว่าเรามีคำถามเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็ตาม พระเจ้าเป็นคำตอบ แต่ปัญหาของการสงสัยก็คือ สำหรับเราส่วนใหญ่เราอนุญาตให้การสงสัยทำให้เราอยู่ห่างไกลจากพระองค์ มัน สร้างกำแพงระหว่างเรากับพระเจ้า ยากอบบอกเราว่าการสงสัยเป็นเหมือนคลื่น แต่ถ้าหากว่าเราพิจารณาเกี่ยวกับคลื่นเราเห็นว่าคลื่น เป็นสิ่งที่มีประโยชน์ แต่ในทางตรงกันข้ามเป็นสิ่งที่สามารถทำลายได้ ครอบครัวของเราเพิ่งกลับมาจากทะเล ในในขณะที่เราอยู่ที่ทะเล เรามีโอกาสที่จะอยู่บนเรือหลายชั่วโมง มีโอกาสที่จะอยู่ที่ชายหาดได้เห็นทะเลเห็นคลื่นทะเลทุกๆวัน เราเห็นว่าบางครั้งคลื่นเป็นสิ่งที่สวยงาม คลื่นเป็นสิ่งที่ ทำความสะอาดทะเล และเราเห็นว่าเป็นสิ่งที่ช่วยให้เรือ ไปในหลายๆทาง แต่ว่า บางครั้ง คลื่นเป็นสิ่งที่สามารถทำลายด้วย ตอนที่เราไปที่เกาะพีพี ผมไม่แน่ใจว่าเราสามารถสังเกตเห็นได้ชัดหรือเปล่า แต่ว่าเรานั่งเรือ และเรือนั้นกำลังนำเราไปที่โรงแรมที่เราจะพักอยู่ในช่วงที่เราอยู่ที่เกาะพีพี และเมื่อเราจอดที่ชายหาดเราจอดหน้า โรงแรมนี้ แต่ตอนแรกเราตกใจ เพราะว่านี่เป็นชื่อของโรงแรมเรา และเรารู้สึกว่ามันโฆษณาผิด เพราะว่าเมื่อเราดูรูปในเว็บไซต์มันไม่มีลักษณะอย่างนี้ แต่ขอบคุณพระเจ้าที่นี่ไม่ใช่โรงแรมที่เราพักอยู่ โรงแรมของเราอยู่ข้างๆอาคารนี้ แต่เจ้าแต่คนที่ทำงานที่โรงแรมบอกเราว่า เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมา มีคลื่นใหญ่เข้ามา และทำลายตึกนี้ เมื่อก่อนนี่เป็นส่วนหนึ่งของโรงแรมที่เราพักอยู่ แต่คลื่นนั้นทำลายทั้งหมด ถึงแม้ว่ามันประกอบด้วยปูน ประกอบด้วยเหล็ก มันสู้กับคลื่นไม่ได้ เราเห็นว่าไม่ว่ามนุษย์สร้างอะไรให้มั่นคงมากแค่ไหน มันสู้กับฤทธานุภาพของธรรมชาติที่พระเจ้าทรงสร้างมา ไม่ได้ ในทำนองเดียวกัน การสงสัยสามารถทำลายความเชื่อของเราได้ และเราต้องระมัดระวังเมื่อเรามีการสงสัย และเราต้องอนุญาตให้การสงสัยของเรานำให้เราเข้าใกล้พระองค์มากยิ่งขึ้น ในความเป็นจริงมันน่าสนใจที่คนที่เขียนข้อพระคัมภีร์ข้อนี้คือยากอบ เพราะว่ายากอบเป็นน้องของพระเยซู แต่พระคัมภีร์บอกเราว่าในช่วงเวลาที่พระเยซูยังมีชีวิตอยู่บนโลกนี้ ยากอบไม่ได้เชื่อว่าพระองค์เป็นพระเจ้า แต่เมื่อเราเข้าสู่พระธรรมกิจการ เราเห็นว่ายากอบเป็นผู้นำ ในคริสตจักรที่ตั้งไว้ในกรุงเยรูซาเล็ม เหตุผลที่ ยากอบเปลี่ยนใจก็คือ ยากอบเจอพระเยซูหลังจากพระเยซูเป็นขึ้นมาจากคนตาย ยากอบเคยเป็นผู้สงสัย แต่เมื่อเจอพระเยซูจริงๆ ยากอบไม่ได้สงสัยอีกเลย ในความเป็นจริง ถ้าหากว่าเราฟัง เรื่องราวที่สืบทอดมาจากประวัติศาสตร์ หลายหลายคนบอกว่ายากอบได้ชื่อเล่นว่า ยากอบผู้ที่มีหัวเข่าเหมือนอู เราจะสงสัยว่าทำไมยากอบได้ชื่อเล่นว่า หัวเข่าเหมือนอู แต่เป็นเพราะว่า ยากอบกลายเป็นนักอธิษฐาน และชอบคุกเข่าลงอธิษฐาน ทุกๆวัน ใช้เวลานานในการอธิษฐาน ถึงขนาดที่หัวเข่าของเขา ร่วมบวมและมีลักษณะเหมือน อู ดังนั้นเราเห็นว่า พระเจ้า เป็นผู้ที่ประทานสติปัญญา เมื่อเราทูลขอ ยากอบเข้าใจว่ายากอบจำเป็นที่จะต้องมี สติปัญญา ยากอบจึงทูลขอจากพระองค์บ่อยครั้ง เพราะว่ายากอบเป็นผู้นำของคริสตจักรในกรุงเยรูซาเล็ม และยากอบเข้าใจว่ายากอบต้องมีสติปัญญา ในชีวิตประจำวันของท่านด้วย ดังนั้นเราต้องทูลขอด้วยความเชื่อและไม่สงสัย และสิ่งสุดท้ายที่เราเห็นจากข้อพระคัมภีร์ข้อเหล่านี้ก็คือ เราต้องทูลขอโดยไม่ลังเล เหไปเหมา ข้อแปดเขียนว่า เขาเป็นคนสองจิตสองใจไม่มั่นคงในบรรดาทางของตน ดังนั้นเราเห็นว่า เราอาจจะมีส่วนหนึ่งที่เชื่อ และมีอีกส่วนหนึ่งที่สงสัย แต่เราเป็นเหมือนกับคนที่เหยียบเรือสองแคมเราไม่แน่ใจว่าเราควรไป ทางไหน เราสงสัยว่าเราสามารถไว้วางใจในสติปัญญาที่พระเจ้ามอบกับเรา หรือไม่ แต่ว่าเราต้องจำไว้ว่าพระองค์เป็นใคร จำไว้ว่าพระองค์ปรารถนา สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเราเสมอ พระองค์ อยากจะนำให้เราเข้าสู่ทางของพระเจ้า เสมอ ดังนั้นเราต้องหยุดที่จะเล่นกับการสงสัย เราต้องทิ้งการสงสัยนั้นและเราต้องมีความเชื่อมั่น ในพระวจนะของพระเจ้า เพราะว่าสติปัญญาที่แท้จริงมาจากพระเจ้า และทางหลักที่พระเจ้าเปิดเผยสติปัญญาในปัจจุบันนี้เกิดขึ้นผ่านพระวจนะของพระองค์ ดังนั้นถ้าหากว่าเราอยากจะเป็นผู้ที่ เติบโตขึ้นในความเชื่อมีความเชื่อมั่นในพระลักษณะของพระองค์เป็นผู้ที่ทอมใจลงที่จะทูลขอจากพระเจ้า เราต้องใช้เวลากับพระวจนะของพระองค์เพราะว่าพระวจนะของพระองค์ช่วยให้เราเข้าใจว่าพระองค์มีพระลักษณะอะไร แต่พระคัมภีร์ช่วยให้เราเข้าใจด้วยว่าเราเป็นคนบาปมากแค่ไหน และเราเสื่อมจากพระสิริของพระองค์มากแค่ไหน และการตัดสินใจของเราเองผิดพลาดบ่อยแค่ไหน และเราจำเป็นที่จะต้องมีความช่วยเหลือจากพระเจ้ามากแค่ไหนด้วย ดังนั้น พี่น้องทั้งหลาย ผมอยากจะท้าทายเราทุกๆคน ให้เห็นถึงคุณค่าของสติปัญญา สติปัญญาเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามากกว่าทับทิมจริงๆ ดังนั้นเราจำเป็นที่จะต้องแสวงหาสติปัญญาที่มาจากพระองค์ และเมื่อเราทูลขอจากพระองค์เมื่อเราทอมตัวลงที่จะทูลขอจากพระองค์ พระองค์จะประทานแก่เราแน่นอน พระเจ้าจะประทานด้วยใจกว้างและไม่ลำเอียงใคร เราต้องทูลขอด้วยความเชื่อไม่สงสัยและไม่ ลังเลใจ ในการนำสติปัญญาที่พระองค์ประทานแก่เราไปใช้ในชีวิตประจำวันของเราด้วย ให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน พระบิดาเจ้าข้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระองค์ และในวันนี้เราถ่อมตัวลง ยอมรับว่าเราต้องการสติปัญญาที่มาจากพระเจ้า เราทุกคนเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่เราไม่เคยเจอมาก่อน เราอยู่ในยุคสมัยที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว กระแสสังคมที่อยู่รอบๆเราไปในทางที่ห่างไกลจากพระเจ้า แต่เราไม่แน่ใจว่าเราควรดำเนินชีวิตอย่างไร เราควรตัดสินใจอย่างไร แต่เรารู้ว่าพระองค์พร้อมที่จะช่วยด้วย และเราขอให้พระองค์ประทานสติปัญญาให้กับเราทุกๆคน และช่วยให้เราเป็นผู้ที่มีความมั่นใจว่าพระองค์จะประทานแก่เราเสมอ ช่วยให้คริสตจักรของเรา และผู้ฟังทุกคนเป็นผู้ที่พึ่งพาสติปัญญาที่มาจากพระเจ้า และขอให้สติปัญญานั้นช่วยให้เราเติบโตขึ้นในทางของพระเจ้า เราอธิษฐานฝากไว้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอบคุณครับ